สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆฝึกการจำโน้ตบนคอกีตาร์นะครับ ก็จริงๆแล้วมีหลากหลายวิธีมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะยกมาสักหนึ่งวิธีนะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมฝึกใช้บ่อยๆ แล้วก็ฝึกเปลี่ยนฟอร์มตามรูปนิ้วด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่าง จากสเกล A minor ละกันนะครับ ก็จะไล่แค่ 5 ตัวพอนะครับ นั่นก็คือตัว A ตัว B ตัว C ตัว D แล้วก็ตัว E นะครับ โอเค ทีนี้เราจะฝึกไล่เรียงอย่างนี้ครับ นิ้วชี้ เริ่มก่อนนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นนิ้วกลาง และสุดท้ายก็จะเป็นนิ้วก้อยนะครับ มาดูกันนะครับ ใส่ 3 ตัว A ครับ เริ่มที่นิ้วชี้ A B C D E แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนไปเป็นนิ้วกลางครับ มันจะเป็นตัวกำหนดฟอร์มให้เรานะครับ A B C D E เห็นไหมครับ ลงไปสาย1แล้ว แล้วก็ไล่กลับครับ สุดท้ายนิ้วก้อยครับอาจจะเป็นฟอร์มเดิมได้นะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนนิ้ว รวมกันนะครับ ชี้ กลาง ก้อย เสร็จแล้วเปลี่ยนจากสาย 3 ไปสายที่ 4 ครับ โน้ตตัว A ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ B C D E แล้วก็ไล่กลับนะครับ เสร็จแล้วไปนิ้วกลางเลยครับ A B C มาตรงนี้ละเห็นไหมครับ D E นะครับ เสร็จแล้วไปนิ้วก้อยครับ ฟอร์มนี้ละ ตัว B มาตรงนี้แล้วครับ รวมกันช้าๆนะครับ ชี้ กลาง ก้อย ค่อยๆฝึกแล้วก็จำแต่ละฟอร์มไปช้าๆ ขึ้นมาใส่ที่ 5 บ้างไหมครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อยครับ ขึ้นไปใส่ 6 บ้างไหมครับ ตัวนี้ถ้าใครเล่นข้างในได้ก็เล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นกีตาร์ที่ไม่ cutaway ก็มาเล่นข้างนอกก็ได้นะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง ช้าๆนะครับ นิ้วก้อย ยังไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นในวันถัดๆไปก็ได้ ถ้าคล่องแล้วนะครับ รวมกันช้าๆนะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย นิ้วชี้ ต่อกันเลยครับ นิ้วกลาง นิ้วก้อย ชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย ชี้ กลาง นิ้วก้อย นะครับ ฝึกให้ต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ เป็นการบังคับตัวเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆท่องจำโน้ตว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่วิธีการเดียวนะครับสำหรับการฝึกจำโน้ตบนคอกีตาร์แล้วก็ยังได้ใช้นิ้วเป็นตัวกำหนดฟอร์มของสเกลด้วยนะครับ ยังไงลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ